สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับปิติอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม อะไรแล้วไม่รู้จำไม่ได้ ดูในชื่อคลิปเอาเองนะผมจำไม่ได้อะ คือผมไปเจอเกมนี้ใน TikTok มานะ ไม่ใช่ใน TikTok ใน Google Play Store เห็นมันน่าเล่นดีเลยโหลดมาเล่น แล้ว ใน setting นี้มันมีอะไรบ้างอะ มันก็ปรับอะไรไม่ได้มากนะอันบนก็ เสียงอันนี้ก็ถ้าตรงกลางนะก็น่าจะ ปุ่ม control ถึงกดแล้วมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะ เนี่ย คือ มันเหมือนเดิมเป็นไหม อันล่างนี้น่าจะเป็นภาพนะ เดี๋ยวเราลองไปดูในเกมกันเลย คือคลิปนี้ผมน่าจะไม่ใส่เพลงประกอบคลิปแล้วนะเพราะว่า คลิปที่ผ่านมาคือ ติดลิขสิทธิ์ทั้งหมดเลยอะ มันอ่านว่าอะไรได้บน <laughs> เก่งภาษาอังกฤษอยู่ด้วย เราได้มาเป็นลูกบอลเหมือนลูกบอลไม้นะ บังคับได้สี่ทิศทาง นี่ ยังไงวะอ๋อมันสามารถหมุนได้นะ เหมือนจะง่ายวะ หรือว่ายากวะ พอมาถึงนี้หมุนปุ๊บโอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ย สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ตุบ โอ้โห ง่ายจังวะ น่าอยู่เลย กราฟิกทีวี เอาสูงไปเลย มันน่าจะถามว่า กราฟิกเอาขนาดไหนนะ อ๋อเมื่อกี้เป็นโหมดฝึกเล่น มันมีทั้งหมด60ด่านเลย จะไปกันที่เลเวล1เลยนะ เฮ้ย ทำไมมันสลับข้างวะ มันเปลี่ยนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้แล้ว ภาพมันก็สวยอยู่นะ ดูน้ำดิ น้ำก็เป็นน้ำนะเฮ้า เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวถ้าหมุนแบบนี้ก็อ๋อ เข้าใจละ คือเราหมุนหน้าจอไม่ได้นะแล้วก็ต้องเลี้ยวแบบนี้เห็นไหม ใครอยากเล่นก็ไปโหลดได้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เฮ้ยเกือบไป แบบ Free Fire ผมเล่นกากนะเลย <laughs> ไม่รู้จะเล่นยังไงเลยมาหาเกมแบบนี้เล่น เพื่อคนดูเบื่อ Free Fire เลยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ลูกเต่าของท่านชัชชาติปะเนี่ย <laughs> เฮ้ย เนี่ยนะ เฮ้ยยากว่ะ มันมีเพจมาด้วยอ่ะ นี่ ไปเลย <laughs> มันก็เฮ้ยเกือบไปนะถ้าเมื่อกี้ถ้าพุ่งไปนี่ตกเหวเลยเนี่ย โชว์ความเวิ้งว้างอ่ะ ผมว่าเกมนี้ก็ภาพสวยนะแค่ ไม่ถึง100 เมกนะ เลเวลถัดไป โอ้โห รู้สึกเหมือนปลากลัวเลยปลากลัวในไมน์คราฟอะ เฮ้ย ยาตก อึด อึด <laughs> ไม่ขึ้นวะนี่ได้ละ มันน่าเกมนี้ผมว่ามันเล่นฆ่าเวลาได้นะ เหมือนหัวร้อนมาจาก Free Fire เนี่ยแล้วมาเล่นเกมพวกเนี้ย ให้ไม่ใช่หาหัวร้อนนะหัวร้อนกว่าเดิมเอ้ยเนี่ยเห็นไหม ตุย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะผมว่ามันดีนะมันมีจุด spawn ด้วย โคตรดีอะ แล้วเรา มันเอ้ยนะลืมตัว มันมีก้อนอะไรอยู่ตรงนั้นอะ จะต้องดันเหรอ เบรก สวย มีไปเรื่อยด้วย น่ากลัวอย่างวะเฮ้ย ต้องบอกเราจะแต่งไหมอะ เฮ้ย ยากจังวะ ไป เกือบตาย โอ้โหอะไรวะเนี่ย ลูกเล่นมันเยอะนะผมว่า เฮ้ย โอ้โหเร็วเกิน ทันไหมวะทัน เฮ้ยเกือบตก แล้วมันลงยังไงอะ เฮ้ย โอ้โห ดูไม้ดิ โคตรเสียวเลยอะไม้นะ ดู โคตรเล็กอะ หน้า ขึ้นมา <laughs> เออ เอ้ย ดาว ยากจังวะ อยู่ละ <laughs> นี่ เป็นไง ไปดิ โอ้โห หนูทดลองของเรา ทันไหม ทันเฉย ชนะ ชนะ <laughs> ชนะ โอ้ เอา เอา เฮ้ย มันยากนะ ดูแบบนี้มันง่ายนะ แต่มันก็ยากนะ นี่ <sighs> เดี๋ยว มันกี่ด่านวะเนี่ย ไดมอนด์ นี่มันมีที่ซื้อด้วย อ๋อ มันถูกนะ อันนี้แค่10 ไดมอนด์เอง อันนี้อะไรอะ มันน่าจะเป็นลูกแก้วของท่านชาติชาตินะ ซื้อ <laughs> ซื้อไม่ได้วะ ผมว่าเกมนี้ถ้าเปิดอินเทอร์เน็ตอะน่าจะมีโฆษณานะ เพราะว่าดูมุมขวาดิ นะ ถ้าอันนี้ผมไม่ได้เปิดเน็ตนะ ถ้าเปิดนี่คือโฆษณาเด้งอะ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้แล้วนะ ใครชอบก็ลองไปโหลดกันได้เลย มันเร่งค่าเวลาได้อะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไปละ